กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สร้างค่านิยม และจิตสำนึกที่ดีให้กับบุคลากรของกอง ตามคุณธรรมที่พึงประสงค์ 5 ประการ พอเพียง วินัยสุจริต จิตอาสากตัญญู โดยมีเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ 1. สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ดำเนินการโดยการจัดกิจกรรม 5 ส บุคลากรกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ร่วมทำกิจกรรม 5 ส สสาร สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนเดือนละ 1 ครั้ง 2. การทิ้งขยะโดยไม่มีการคัดแยก ดำเนินการจัดทำมาตรการคัดแยกขยะ เพื่อปลูกฝังให้บุคลากรคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยติดประกาศมาตรการคัดแยกขยะ และแจ้งเวียนหนังสือเพื่อให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ 3. ความตั้งใจ เอาใจใส่ในการปฏิบัติงาน คณะทำงานขับเคลื่อนแผนการดำเนินการงานส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมของกอง มีการคัดเลือกเชิดชูบุคลากรที่มีคุณธรรม หรือทำความดีเป็นที่ประจักษ์ และมอบใบประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้บุคลากรของหน่วยงานมีความเชื่อมั่นในการทำความดี ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี 4. การใช้กระดาษอย่างฟุ่มเฟือย ดำเนินการจัดทำมาตรการประหยัดกระดาษ เพื่อปลูกฝังให้บุคลากรใช้กระดาษอย่างคุ้มค่า โดยติดประกาศมาตรการประหยัดกระดาษ และแจ้งเวียนหนังสือเพื่อให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ 5. รักษาขนบธรรมเนียมรวมถึงรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทย ดำเนินการโดยส่งเสริมให้บุคลากรแสดงออกถึงการมีวัฒนธรรม สืบสานความเป็นไทย และสร้างสัมพันธ์ที่ดี โดยมีการไหว้ทักทาย ร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนา ร่วมส่งน้ำพระ และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย ความดีที่อยากทำ 6. การลดใช้กล่องโฟม และถุงพลาสติก ดำเนินการจัดทำมาตรการลดใช้กล่องโฟม และถุงพลาสติก เพื่อปลูกฝังให้บุคลากรคำนึงถึงการรักโลกและสิ่งแวดล้อม โดยติดประกาศมาตรการลดใช้กล่องโฟม ถุงพลาสติก และแจ้งเวียนหนังสือให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ บุคลากรมีการใช้กล่องข้าว ปิ่นโต แทนการใช้กล่องโฟม และนำถุงผ้ามาใช้ใส่สิ่งของเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก 7. การใช้ไฟฟ้าสิ้นเปลืองเกินความจำเป็น ดำเนินการจัดทำมาตรการประหยัดไฟฟ้า เพื่อปลูกฝังให้บุคลากรคำนึงถึงคุณค่าและร่วมใจประหยัดไฟฟ้า โดยติดประกาศมาตรการประหยัดไฟฟ้า และแจ้งเวียนหนังสือให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ 8. การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานผ่านสื่อออนไลน์ช่องทางต่างๆ บุคลากรกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน มีการปรับรูปแบบการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ผ่านสื่อออนไลน์ช่องทางต่างๆ ของกอง ได้แก่ Line Facebook เว็บไซต์ X TikTok และการใช้ QR Code แทนการส่งเอกสาร และพิมพ์เป็นรูปเล่ม ทำให้ประหยัดกระดาษ งบประมาณในการพิมพ์ และการนำส่งกลุ่มเป้าหมาย 9. การมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ดำเนินการส่งเสริมให้บุคลากรมีความเสียสละ บำเพ็ญประโยชน์ต่อบุคคลอื่นและส่วนรวม เช่น ให้ความร่วมมือร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย ร่วมทำความดีจิตอาสาในวันสำคัญและงานพิธีต่างๆ 10. เสริมสร้างและให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ และค่านิยมความเป็นไทย ดำเนินการส่งเสริมให้บุคลากร ให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ และค่านิยมความเป็นไทย โดยพร้อมใจสวมใส่ ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองสัปดาห์ละ 2 วัน คือวันอังคารและวันศุกร์ กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ 2568 ผ่านช่องทาง เว็บไซต์ Facebook กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน และบอร์ดประชาสัมพันธ์ของกอง การดำเนินกิจกรรม การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ของกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน บุคลากรมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น พฤติกรรมโดยรวมก่อนขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 86.25 หลังการขับเคลื่อนมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 100 ขอขอบคุณ